สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่พูดถึงสถิติหวยที่ออกวันพุธนะคะ เราจะมาดูตัวแรกก่อนเป็นเลขล่างสองตัวที่ย้อนหลังไปสิบปี ว่าจะมีเลขอะไรบ้าง คลิปนี้เป็นแนวทางให้ซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทางช่องไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันออนไลน์ทุกชนิด ย้ำนะคะ ทุกชนิด เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูตารางตัวเลขสถิติหวยออกวันพุธ เลขล่างสองตัวย้อนหลังไปสิบปีกันก่อนค่ะ ว่ามีเลขอะไรบ้าง ก็มีดังนี้ จากตัวเลขที่เราให้ดูในตารางนะคะ ตัวเลขค่อนข้างกระจายออกเป็น สามสิบสอง คู่ เดี๋ยวเราจะมาดูสถิติว่าตัวไหนออกบ่อยที่สุดค่ะ มาดูกลุ่มที่หนึ่ง ออกหนึ่งครั้งในรอบสิบปี จะมีตัวเลขอะไรบ้าง มาชมกันค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองศูนย์ สองสอง สองเจ็ด สองเก้า สามหนึ่ง สามเจ็ด สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปด ห้าเจ็ด หกศูนย์ หกหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม แล้วก็แปดสามค่ะ กลุ่มที่สอง ออกสองครั้งในรอบสิบปี มี สองหก สามสอง สี่สี่ เจ็ดแปด แปดห้า ส่วนกลุ่มที่สาม ออกสามครั้ง มีแค่ตัวเดียว ก็คือ ห้าศูนย์ ค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ศูนย์ถึงเก้า เลขไหนมีจำนวนครั้งที่ออกมากที่สุด จะเรียงตามจำนวนครั้งที่ออกมากที่สุดก่อนนะคะ ศูนย์ ท็อปฟอร์มที่สุดออกไปแล้วนะคะ สิบเอ็ด ครั้ง สอง ออกไป สิบ ครั้ง ห้า ออกไป เก้า ครั้ง แล้วก็หมวดตัวเลข สี่ หก เจ็ด แปด ออกไปแล้ว เจ็ด ครั้งค่ะ ส่วนเลขต่อไปเลข สาม ออกไปแล้ว หก ครั้ง ส่วนเลข หนึ่ง ออกไป สี่ ครั้ง และสุดท้ายที่สุดก็คือเลข เก้า ค่ะ ออกแค่ สาม ครั้งเท่านั้นในรอบ สิบ ปี เป็นยังไงบ้างคะ สถิติหวยออกวันพุธเลขล่างสองตัวย้อนหลังไปสิบปี โดนใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่า ส่วนเพื่อนๆคนไหน มีแนวทางสำหรับตัวเลข สามารถมาคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ